สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอสวัสดี FC ทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์เนาะสวัสดี FC นะคะที่ อยู่ที่ไทยแล้วก็ที่ต่างประเทศนะคะ วันนี้ก็วันสงกรานต์วันที่ 15 แล้วนะคะพรุ่งนี้เราก็จะได้มาลุ้นโชคเนาะหลังจากที่แบบเราเล่นน้ำเนาะเราฉลองกันไปเต็มที่พรุ่งนี้มาลุ้นโชคกันอ่ะวันนี้นะคะ แนวทางที่จ๋านำมาฝากเนาะหลายท่านถามมานะคะ ว่างวดนี้ป้าม่วงเน้นชุดไหนนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าตัวเน้นของป้าม่วงนะ จะเป็นชุดไหนนะคะ ซึ่งวันนี้นะจะมีแนวทางนะคะ มีของป้าม่วงนะคะ แล้วก็วงในนะคะ สดๆร้อนๆเนาะงวดที่แล้วนะคะ618นะงวดนี้มาตามต่อแล้วก็จะมีนะคะ ชุดสายทหารนะคะ เอาชุดจริงมาเลยนะคะ แล้วก็เลขศาลเจ้าที่หลายท่านถามมาว่าเลขศาลเจ้ามายังมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแนวทางกันเนาะแล้วก็ยังไงนะคะก็ขอขอบคุณ FC ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะวันนี้นะ เดี๋ยว อีกหนึ่งคลิปสุดท้ายของวันนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูนะว่า ใครนะคะ ใครที่บอกว่า จ๋าชอบตัวไหนจ๋าซื้อตัวไหนเน้นตัวไหนนะ เดี๋ยวรอนะคะอีกหนึ่งคลิปนะ เดี๋ยวเรามาดูแนวทางไปพร้อมกันก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงก็ แบบว่าอะไรนะเขาบอกว่าอะไรนะถ้าชอบก็ให้จัดถ้าขัดก็ให้ผ่านนะคะ ไม่ดราม่าละกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ค่ะมาเริ่มแนวทางแรกนะคะ อันนี้นะคะเป็นของป๋าชายเมืองนนท์นะคะงวดที่ผ่านมาจัดให้ที่618เนาะชุด2ตัวตัดมาจากชุด3ตัวทั้งหมดเลยเข้าเต็มๆเนาะ618งวดนี้นะคะอัดได้อัดเลยนะ729ชุด2ตัวจะมี29 79แล้วก็27ใช่ไหมคะเลขหางเดียวนะตัดชุด2ตัวออกมาจากชุด3ตัว แค่นี้นะคะเน้นๆไปเลยนะคะมั่นใจ 100% นะอันนี้นะคะใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านต่อมา มาแล้วจ้ะพี่จ๋านะคะ3ตัวบนนะคะ อันนี้นะคะงวดเนี้ยขอเป็นกำลังใจนะคะขอกำลังใจรัวๆนะคะ2 5 2 3 5 2 5 5 2 8 5 2 9 5 2 9 5 3 2 5 6 2 8 1 2 8 3 3 8 1แล้วก็3 8 9นะคะ อันนี้นะคะแอดสุ ทิสานะคะจะอ่านถูกหรือเปล่านะคะก็เอาไปลุ้นนะคะชุด3ตัวหลายชุดนะแต่ถ้าใครชอบชุดไหนก็ให้เน้นชุดนั้นนะคะ ต่อมา ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานาต้นนะคะ อันนี้นะคะแนวทางเนี้ย ชั้นสวรรค์นะคะจะเป็น749โลกมนุษย์นะคะ740นรกจะเป็น240 3หางชุด3ตัวนะคะ3หาง ต่อมานะคะ หลายท่านนะคะบอกว่าของคนบางระจันนะคะจัดมาแล้ว ชุดนี้นะคะจะมีเน้นชุด ดอกจัน3ดอกจันแล้วก็2ดอกจัน1ดอกจันนะคะเน้นที่สุดก็จะเป็นดอกจัน3ดอกจันนะคะแจ็คลงเกลือนะคะก็ให้เลขวิ่งมานะล่างศูนย์มาชัวร์นะคะแต่ว่าชุดของคนบางระจันน่ะ มาเยอะนะแต่มีชุดเน้นก็ให้จัดชุดเน้นนะคะแต่ชอบที่สุดก็83นี่แหละ แอดปิยะนะคะจ๋าจะคงอ่านแค่แอดปิยะแล้วกันเนาะเพราะว่าโดนด่ามานะคะถ้าดูอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆอ่านเหมือนไหมปิยะแผนนะคะเขาบอกว่า อ่านหนังสือออกหรือเปล่าเขาชื่อปิยพงศ์เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเลขวิ่งหางเดียว1กับ9ใช่ไหมถ้าชุด2ตัวนะจะมี1916นะคะแล้วก็1769แล้วก็79อันนี้ชุด2ตัว5ชุด อันนี้ชุดเต็มนะ แต่ว่า มาดูนะคะอันนี้5ชุดใช่ไหมถ้าตัดเอาเป็นชุดพิเศษนะคะของแอดนะคะจะเน้นอยู่2หางนะจะมี19กับ16นะคะอันนี้ชุดเน้นนะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆซื้อได้ก็ให้ซื้อคู่โต๊ดด้วยนะคะ ต่อมาจำกันได้ไหมนะคะว่ามีอยู่งวดนึงเนาะ1งวดนะคะที่บอกว่า85ดังมากแต่หวยกลับออก935จะมาอีกไหมจะเป็นแบบนั้นอีกไหมก็ลองลุ้นนะคะ ต่อมาเลขศาลเจ้า เลขศาลเจ้านะคะงวดที่ผ่านมาเข้าไปเต็มๆเลยหางเดียวเนาะ10ใช่ไหมคะ ต่อมา เลขศาลเจ้างวดนี้นะคะจะมาอีกไหมนะคะ51หางเดียวเหมือนกันนะคะ51แต่ FC ก็อย่าลืมคู่โต๊ดนะ15นะคะ ถ้าใครชอบก็ให้จัดนะคะ ต่อมานะคะสำหรับชุดเม็ดเดียวปลดหนี้ วันนี้นะคะเม็ดเดียวปลดหนี้นะจะเป็น925นะคะ925เนาะ ชุด2ตัว25แต่ว่าจ๋าก็อยากให้ FC ทุกคนตัดให้หมดนะคะ25 92แล้วก็95ด้วยนะคะ หากนะคะถ้าหากเรามีบุญวาสนาต่อกันนะคะ ขอให้บ้านเลขที่ที่แอดฝันเป็นจริงด้วยนะคะ วันที่22เมษายนเนี้ยแอดจะทำบุญนะคะก็จะมีนะคะแนวทาง68นะคะ88แล้วก็97ถ้าใครได้โชคในงวดนี้ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ต่อมา ซึ่ง ก็จ๋าบอกไว้ตอนแรกนะคะได้มาสดๆร้อนๆเนาะจะเป็นหวยไทยวงในนะงวดที่แล้วเป็น618นะคะงวดนี้มานะคะลงเลยละกัน358กับ958นะคะ2ตัว5885มั่นใจมากนะอย่าเชื่อจนกว่าหวยจะออก อันนี้แจ้ง FC ไว้ก่อนนะคะ ลงเลยเนาะไม่ต้องรอนะคะ ต่อมาสำหรับนะคะหลายท่านถามมาว่างวดนี้ป้าม่วงอ่ะเน้นชุดไหนนะคะ งวดนี้นะคะ ป้าม่วงจะเน้น379เป็นพิเศษเลยนะคะก็2ตัวก็79แต่ว่าเพื่อนๆก็ ตัดชุด2ตัวให้หมดนะคะมี79มี37แล้วก็39นะคะแต่ว่ายังไงก็ต้อง ติดไว้ลุ้นกันนะคะ ต่อมาสำหรับแนวทางนี้นะ เด่นบนนะคะเด่นบนก็จะมี9มี2มี0มี1นะคะดับบนหลัก10คือ1นะอันนี้ก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะจับนะคะอันนี้เป็นเลขดับล่างด้วยถ้าเพื่อนๆจับนะคะจับให้แบบว่าให้ตัดตัวดับออกนะคะแต่ที่จริงแล้วกองฉลากนะไม่มีเลขดับนะคะมีแต่แบบว่าเลขจะออกตัวไหน ของเอสมิสเตอร์บอนนะคะ วันนี้นะคะจัดให้ดูปากกาแดงที่ดอกจันไว้นะคะตัวเน้นนะ079 971แล้วก็571อันนี้ตัวเน้นนะตัวเต็มก็จะมี972 975แล้วก็570ด้วย2ตัวก็เน้นที่71กับ79นะคะอันนี้มิสเตอร์บอลนะถ้าใครชอบก็ให้จัดนะคะ ของแอดเหนือเมฆนีออน แอดเหนือเมฆนีออนนะคะชุด3ตัวจะมี507กับ274นะคะ507กับ274ต่อมานะคะแอดเหนือเมฆนะคะก็อันนี้จะเป็นล็อกนะคะชุดล็อกบนนะคะเหนือเมฆ574นะคะ574เนาะ อันนี้ก็ ถ้าหางเดียวอย่างเงี้ยอยากให้ FC ทุกท่านน่ะตัดชุด2ตัวให้หมดเลยนะคะ แล้วมาดูนะคะเด่นล่างเหนือเมฆนะชุดเด่นล่างนะคะจะเป็น47นะ จะเป็น47อันนี้เด่นล่าง แล้วยังมีนะคะ เหนือเมฆนะคะล็อกล่างนะเด่นล่างกับล็อกล่างคนละชุดนะคะ ล็อกล่างนี้จะเป็น27นะคะจะเป็น27ต่อมาสายทหาร ชุด2ของสายทหารงวดที่แล้วนะคะ มานะคะแท้ 100% สายด่วนทหารนะ618เข้าเต็มๆเลย ต่อมานะคะงวดนี้สายทหารชุด3ตัวนะ จะเป็น351 2ตัว51ตรงๆอย่าเชื่อจนกว่าหวยจะออกนะคะ ก็จัดไปนะคะใครชอบก็ให้จัดไปเลยนะต่อมา ของแอดแพนแพนพารวยแอดแพนแพนนะคะชุด3ตัวตรงเด่นนะงวดนี้เด่น9นะคะจะเป็น997นะคะกับ97ใช่ไหมตัวกัน584 2ตัว84ถ้า2ตัวล่างนะคะจะเด่น7นะจะเน้นที่77กับ72ตัวกัน92อันนี้แอดแพนแพนพารวย ต่อมาอีกหนึ่งชุดสุดท้ายของงวดนี้นะคะเท่าที่ได้ยินมางวดนี้เขาบอกเลขจะออก1331ติดไว้ก่อนเผื่ออั้นนะคะสำหรับวันนี้จ๋าขอขอบคุณทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ